สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Optra นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดี สีสวย ภายในสวยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แก๊สโดนัทนะคะทุกท่าน ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆ พวงมาลัยเดิมๆนะคะ ทุกท่านเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานสองระบบค่ะ ใช้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะคะ คันนี้มีเล่มพร้อมนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปดูรถได้ที่บางวัวบางปะกง นนท์บางนาตราดนะคะ กมสี่สองนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เราใส่ข้อมูลเพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และนัดดูรถทดลองขับเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรติดใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน มีทั้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ ไลน์ นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ